ดีว่าในสายตา ยังรักรักกันเพียงใด อยากให้วันนั้น หวนคืนมา เราสองคน เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และหากวันนั้น ย้อนคืนมา จะรักษาดูแลเก็บรักไว้แนบใจ แต่ว่าวันนี้ สายเกินเริ่มใหม่ ต้องฝืนทำใจ สงสารใครที่รอเราอยู่
สวัสดีทักทายกันนะคะที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในช่วงเติมใจให้กันนะคะลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนกับเครือข่ายที่กว้างไกลที่สุดในประเทศในช่วงนี้กับเราสองคนเหมือนเดิมค่ะพี่เล็กขวัญตา
น้องวิครับแล้วในที่สุดก็ถึงวันนี้
วันที่
ไม่ปวดร้าวหรอก
<laughs> วันที่ฉันมี
เออ
คือเขาบอกว่าอะไรละงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
อืม ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
มีพบก็มีจากเอ๊ะเราจะไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปนะคือในช่วงเวลานี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
<laughs> ค่ะ
ในช่วงของอาจจะเข้าสู่ในช่วงของสภาวะปกติ
ค่ะ
เออก็เหมือนจากที่แบบว่าไม่เคยติดตามฟังกันมา
เหมือนหมดซีซั่นไป
โธ่
นะคะก็คือ
เฮ้ยพูดเหมือน เอ เอฟ เลย
เอ เอฟ นะ
ล่าสุดเพิ่งได้เลย
เอากระเป๋ามาหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้เอากระเป๋ามา
ต้อง เข็นกระเป๋าออกจากบ้านอะไรเงี้ยนะ
อย่าเลยยังอยู่เหมือนเดิมเออครับ
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะก็คือช่วงเติมใจให้กันนี่เดี๋ยวเกริ่นบอกก่อนว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของช่วงเติมใจให้กันในช่วงยามค่ำคืนแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของเติมใจให้กันที่เป็นคำคมต่างๆหรือว่าเพลงเนี่ย
ครับ ถูก นะ ครับ ครับ
ในแต่ละช่วงแต่ละเวลาก็ยังเหมือนเดิม
เรื่องของเอ่อก็เรียกว่าเหมือนคำพูดดีๆประโยคแบบว่าเป็นข้อคิดอะไรเงี้ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเรื่องราวของเพลงในช่วงต่างๆที่แบบจะแทนความรู้สึกดีๆที่อยู่ตามช่วงของดีเจของเราทั้งวันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืมแต่ว่าช่วงตอบปัญหาของเรานี่ก็คือจะเอ่อหมดซีซั่นกันในวันนี้
อืม ทำไมฮะ ทำไมฮะจะไปอยู่ในจะไปตอบกันเองในทุกช่วงนะ
เหรอคะอ๋อ
แล้วได้หลายคำตอบมากเลยนะ
ไม่ไม่ละค่ะ
อ๋อคงไม่ใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้เรื่องราวของเอ่อประเด็นและหัวข้อของเราก็คงจะคล้ายๆกันครับถ้าวันนี้เราคงย้อนกลับไปเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในหัวใจหรือว่าอาจจะมีความคิดอะไรที่แบบอยากจะเปิดเผยบ้างหรือเปล่าหรือว่าแบบอยากจะแก้ไขทำนองนั้น
อืม ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าแก้ไขไม่ได้แต่ว่าอยากเปิดเผยก็ยินดี
ได้เลยนะคะส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส กันได้กับประเด็นที่ชื่อว่าอยากแก้ไขสิ่งใดในตัวเองคือบางทีคนเราเนี่ยเวลาทำผิดพลาดอะไรแล้วเนี่ยมองแต่คนอื่นไง
ครับ ถูก
คนนั้นผิดคนนั้นผิดคนโน้นผิด
อืม อืม
นู่นผิดไอ้นี่ผิดไอ้นี่ผิดฉันไม่ผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมถูก นึกถึงเพลงของบิวกัลยาณีนะล่าสุด
เพลงอะไรคะ
คนดีชอบแก้ไข
อื
คนหลายใจชอบไปฮะหรือเขาเป็นเขาเป็นหลายใจเหรอจริงๆแล้วที่เราพูดเนี่ยมันไม่น่าใช่นะ
ม แก้ตัว <laughs> ไม่ไม่ใช่นี่
มันทำให้ซอฟต์ลงนะ
ใช่
เออคิดคิดถึงเพลงนั้นก่อนนะช่วงนี้ก็มีเพลงประมาณแบบนี้มานะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่วมส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอสกับเรานะคะ
ครับ ครับ
ส่งมาในหัวข้อประเด็นนี้เลยว่าเอ่อเวลามองตัวเองแล้วเนี่ยเออเราก็มีจุดบกพร่องเหมือนกันเราก็มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันนะคะ
อืม อืม ครับ
ลองบอกกันหน่อยสิว่าถ้าหากว่าคุณเลือกได้อยากจะแก้ไขอยากจะปรับปรุงอะไรในตัวเองบ้างนะคะ
ถูกต้อง
ที่ สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า
ครับแล้วก็ทางหลังไมค์ของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมาเป็นหน้าใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับทาง
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สามถึงสี่นะครับ
ก็ช่วงนี้ก็สามารถโทรมาหาน้องจอยน้องแอนหลังไมค์เพื่อที่จะฝากเบอร์เอาไว้ได้แล้วก็เดี๋ยวเราโทรกลับนะคะ
ครับ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราครับพี่เล็ก
Facebook นะคะหน้าแฟนเพจเติมใจให้กัน
ครับ วันนี้เข้าไปส่งท้ายกันหน่อยสิ
ก็ ส่งท้ายกันได้นะคะกดไลค์แล้วก็เข้าไป
เออ
แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตเรื่องราวความคิดต่างๆของคุณได้เหมือนเดิม
ครับคอ Facebook ก็มีอยู่เยอะนะครับทางแอปพลิเคชันเราทักทายกันด้วยเพราะหลายคนติดตามฟังเราจากโทรศัพท์มือถือแล้วตอนนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อินเทรนด์ที่สุดในโลกแล้วนะครับเรื่องราวของแอปพลิเคชันของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรานะครับเอ่อก็สามารถจะรับฟังกันได้
แน่นอนเลย ค่ะ ทั้งระบบ Android แล้วก็
iOS
iOS นะคะ
ล่าสุดของผมเป็นอัปเดตแล้วเนี่ยเป็นหกเรียบร้อยก็ฟังได้
หก หกเรียบร้อย
เหมือนเดิมเลยนะครับ
แล้วก็อีกไม่นานน้องหน่องก็จะอัปเดตเป็น iPhone ห้าแถวเอ้ย iPhone ห้า
ห้าก็คงจะไม่ไหวนะช่วงนี้
<laughs> เอาเหรอ
คือมันโหเราวิ่งตามไม่ทันนะบางคนต้องช่วงนี้ก็แบบชะลอชะลอไปก่อน
อืม ค่ะ
อาจจะต้องรอดูทีท่าของห้าก่อน
บางคนเริ่มศึกษาก่อนไงว่าเออตัวใหม่มานี่มันมีอะไรแก้ไขเห็นไหมเขาเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปรับปรุง
อืม ถูก
สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นเลยเออเผื่อว่าคนจะได้ไปซื้อเครื่องใหม่กันอะไรเงี้ย
แต่เห็นทีครั้งนี้วิ่งตามแล้วดูจะเหนื่อยเพราะคงไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> พักกันก่อนผมปกติผมเนี่ยผมปกติผมจะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยปี
ค่ะ
หนึ่งสองปีอะไรเงี้ยเปลี่ยนทีนึงอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดที่โทรศัพท์ที่ใช้
ค่ะ
นานที่สุดเนี่ยคือ บี บี ก็คือสองปีเนี่ยถ้าวันนี้ย้อนกลับไปได้ก็ยังอยากจะใช้
อืม
บี บี เหมือนกัน
จริงเหรอ
เพราะแชทมันมากมันมือมากเลยเป็นคนที่พิมพ์สัมผัส
การกดคิวคิว
นี่เรา เออ
คิวรี่
คือคือมันเขาเรียกว่าพิมพ์สัมผัสอะคือเมื่อก่อนสมัยก่อนที่
ค่ะ จะพิมพ์ง่ายกว่านะ
สมัยก่อนคนที่เรียนพิมพ์เดียนพิมพ์ดีดจะเรียกเรียกว่าอะไรนะเสียงอะไรนะพิมพ์เร็วเป็นข้าวตอกแตก
เออใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมพิมพ์ได้ไหมครับอย่างข้าวตอกแตกนี่พี่สามารถไหม
ค่ะ เขาตอกแต่ต้องเป็นยุคพิมพ์ดีดเลยนะ
เออ
คุณทานพิมพ์ดีดด้วยเหรอ
ไม่ทันแต่มีคนบอกผมมาเขาใช้คำพูดนี้บอกว่าพิมพ์เร็วแบบว่าคล้ายๆเสียงข้าวตอกแตกนะ
เออพี่เล็กก็พิมพ์เร็ว
เออ
เร็วจริงๆ
เออ
แต่ผิด
เออแต่ผมนี่คือบางคนบอกว่าเออแบบพิมพ์แบบไม่ต้องมองนะจะรู้สึกว่าคล่อง
อืมใช่แล้วก็มองแต่ตัวต้นฉบับไงแล้วก็พิมพ์
ถูก เห็นไหมช่างเหมาะกับช่วงวันนี้ว่าจะแก้ไขอะไรอาจจะแบบว่าอยากจะไปกลับไปเรียนพิมพ์ดีดให้คล่องบางคนอาจจะใช้นิ้วจิ้มในปัจจุบัน
ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เห็นไหมอ่า ค่ะ
แล้วกลับไปก็อาจจะแบบเอออยากใช้คอมหรือว่าพิมพ์อะไรอย่างงี้ให้คล่องก็ได้เออก็หลายๆเรื่องในชีวิตครับวันนี้เรื่องราวของการแก้ไขย้อนกลับไป
อืม นะคะ อยากจะแก้ไขอะไรก็ได้นะคะอ่างั้นช่วงนี้เราไปอีกสักเพลงหนึ่งดีกว่านะคะเป็นงานจากเกษมคมสัน
ครับอืม ครับ
จริงๆนี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรู้สึกเหมือนกันนะว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไป
อืม
อืมก็อยากจะแก้ไขเหมือนกัน
ครับ
ค่ะชื่อเพลงว่าน้ำตาคนเลว
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไปฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ไม่คิดติดใจเห็นเธอไปดี รู้ว่าเธอเต็มที่ กล้ำกลืนฝืนทนเสมอ ฉันสิคน ไม่คำนึงใจเธอ ทำตัวแหลกเหลวจริงเออ เกินใจที่เธอจะทน คนเลวได้แค่เพียงสบตา ไม่มีสิทธิ์ไขว่คว้า กลับมาเหมือนดังแต่ต้น กว่าจะรู้ทำแล้วก็สายเกินทน อยากทำความดีแก้ตน แต่เธอก็ไปไกลตา หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอด มองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว่มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอด มองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมื คิดจะไขว้มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน
เอส เอ็ม เอส เบอร์ใหม่ หมายเลข สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า
จงยกโทษให้ศัตรูของคุณ แต่อย่าลืมชื่อของพวกเขาเป็นอันขาด
ต่างคนต่างใจให้กัน ตั้งใจให้กันจนเต็ม